สวัสดีค่ะ วันนี้ ได้กล้วยมาหนึ่งหวีจากคุณยายอยู่บ้านฝั่งตรงข้ามนะคะ กล้วยก็ สุกพอดีละ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกล้วยบวชชีกันนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาหั่นกล้วยเป็นสี่ชิ้น กล้วยยัง ไม่งอมมากนะคะ หนึ่งลูกก็จะได้สี่ชิ้นแบบนี้นะคะ เรา หั่นกล้วย เป็นสี่ชิ้นอย่างนี้ได้แล้วนะคะ <coughs> เดี๋ยวเราจะนำกล้วยไปต้มค่ะ ประมาณสักห้านาที ครบเวลาแล้วนะคะ ปิดไฟเลย แล้วก็เอาน้ำใส่น้ำแข็งมารอไว้ เพื่อว่าเราจะได้หยุดความร้อน ตักออกจากน้ำเดือดเลยนะคะ กะทิกันนะคะ เราเอากล้วย เอาขึ้นมาจากน้ำแล้ว ผึ่งเอาไว้นะคะ เราจะมาทำน้ำกะทิ น้ำกะทิเราก็มีกะทิแบบขวดนะคะ ช่วงนี้ไปหากะทิสดไม่ได้ ไม่สะดวกไปตลาด เราก็ใช้กะทิแบบนี้นะคะ สักสองขวด ใส่น้ำตาล อันนี้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ปริมาณเอาตามชอบเลยค่ะ ชอบหวานมากใส่เยอะ ชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยหน่อย แต่นี่เราใส่ไปประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยชิมนะคะ ตัดด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ แล้วจะทำให้รสชาติของน้ำกะทิ มีรสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้นนะคะนอกจากน้ำตาลมะพร้าวแล้วเนี่ย เราควรจะใส่น้ำตาลทรายลงไปอีกเล็กน้อย เราใส่กะทิลงไปแล้วนะคะใส่น้ำตาลน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือเล็กน้อยเพื่อตัดรสนะคะแล้วก็ใส่ใบเตยลงไปเพื่อให้มีกลิ่นหอมแล้วเราอาจจะเติมน้ำสักเล็กน้อย ถ้าดูว่า มันข้นไป ค่ะ ชิมรสชาติดู อาจจะอ่อนหวานไปนิดนึงเราเติมน้ำตาลอีกหน่อย ค่ะ เราได้รสชาติที่เราต้องการแล้วเราก็เอากล้วยที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปได้เลยค่ะ รอให้เดือดอีกสักพักหนึ่งรอให้น้ำกะทิ ซึมเข้าไปในกล้วยสักหน่อยก็จะเสร็จ พร้อมทานแล้วค่ะ เมื่อทุกอย่างเข้าที่แล้วนะคะเราก็เอาใบเตยออกนะคะ หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วย เดี๋ยวนะคะเราจะตักใส่ถ้วย เสร็จแล้วค่ะกล้วยบวชชี เดี๋ยวเราจะไปให้คุณยายที่เอากล้วยมาให้เรานะคะ
ดูนิ้วมือยังไง หาจริงๆเหรอ อ่า แล้วเอากล้วยบวชชีมาให้คุณยายค่ะ ที่คุณยายให้กล้วยมาทำกล้วยบวชชี ฮะ
พูดอยู่เมื่อกี้นี้มั้ย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ